มาแล้วดาวศุกร์มหาอุดร่วมดาวพฤหัสบดีและดาวเกตุ ของลัคนาราศีกุมจะเป็นเช่นไรมาดูแบบเจาะลึกถึงพื้นดวงคลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับสู่ช anel ของอาจารย์เกรทเทวาครับ อี พี นี้ครับเป็นคิวของคนที่เกิดในลัคนาราศีกุมครับก็ต้องบอกครับว่าตอนนี้ดาวศุกร์ครองตำแหน่งมหาอุดนะครับไปจนถึงวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมนี้นะครับและดาวศุกร์นี้สถิตในภพการเงินของเรานะครับส่งผลให้เราจะได้รับเงินแต่จะได้มากได้น้อยนะครับก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงและคลิปนี้ก็จะบอกได้หมดเลยนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับว่า ลัคนากุมจะเป็นเช่นไรนะครับ ก็ต้องบอกนะครับว่าอาจารย์ได้ทำคลิปดาวพฤหัสบดีย้ายลัคนากุมแบบพื้นดวงเหมือนกันนะครับไปฟังได้เลยถ้าใครยังไม่ได้ฟังนะครับและถ้าใครฟังแล้วก็มาฟังคลิปนี้ต่อนะครับว่าดาวศุกร์พื้นดวงเราเป็นยังไงนะครับก็จะบอกได้เลยนะครับว่าโอ้โหช่วงเวลานี้ถึงวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยจะปังมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ก็ต้องบอกนะว่าดาวศุกร์แล้วเนี่ยมาจากภพพันธุครับเพราะนั้นมีเกณฑ์นะครับจะได้รถ หรือจะได้บ้านหรือจะได้ข่าวดีเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์จะซื้อจะขายอะไรแบบนี้ได้เลยนะครับ รวมไปถึงญาติพี่น้องครอบครัวกงสีอะไรต่างๆเนี่ย ไปคุยเจรจาติดต่อกันดีๆเลยนะ จะเรียกว่าประสบความสำเร็จนำมาซึ่งการเงินได้ด้วยครับ และต่อมาครับ ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะด้วยครับ โอ้โหสุภะมาทับเรือนการเงินเนี่ยสุภะแปลว่าวัดก็ได้นะเห็นไหมแล้วอยู่ร่วมกับดาวเกตดาวพฤหัสเนี่ยแนะนำนะครับเข้าวัดทำบุญบ่อยๆช่วงนี้จะดีจะส่งเสริมนะครับทำให้เรามีโชคมีลาภประสบความสำเร็จด้านการเงินได้ด้วยครับหรือสุภะแปลว่าแดนไกลครับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ go inter import export ทำไปเลยออนลงออนไลน์ได้อีกต่างหากเห็นไหมถ้าทำตามเนี้ยก็จะเป็นช่องทางให้เราได้เงินนะครับแต่จะได้มากได้น้อยเนี่ยมาดูกันได้เลยนะครับใครรู้แล้วไปรอฟังเลยนะครับใครยังไม่รู้ทำตามนี้ได้เลยนะครับเข้าไปที่ Google ครับพิมพ์คำว่าเบอร์ฟันธงครับจะขึ้นหน้าจออย่างเงี้ย แตะคำว่าเบอร์ฟันธงเลขมงคลตามลัคนาราศีโดยอาจารย์ลักษณ์ราชสีห์ก็ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์ลักษณ์มาณที่นี้ด้วยครับแตะเลยนะครับแล้วก็จะมาเจอภาพนี้ครับกรอบนี้เลยครับใส่เลยครับวันเกิดเดือนเกิดพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดครับแล้วก็แตะคำว่าค้นหาเบอร์ฟันธงครับนี่ก็จะขึ้นตรงนี้เราก็ไปเช็คครับนี่ครับลัคนาสถิตกุมแล้วถูกต้องครับไปดูเลขหกกันเลยครับอ่าว่าอยู่ตรงไหนของเรานะครับราศีอะไรอย่างเคสนี้ก็อยู่ราศีมีนก็ไปฟังที่ราศีมีนได้เลยนะครับตรงนี้ อ่าเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ดาวศุกร์เดิมนะครับนี่ครับสถิตราศีมีนมาตั้งแต่เกิดครับอันนี้ดีอยู่แล้วครับพอพื้นเดิมเป็นมหาอุดก็จรมาเป็นอุดอีกทับดาวพฤหัสเดิมอีกโอ้โหดาวศุกร์ดาวพฤหัสจรอีกเนี่ยจังหวะเนี้ยรวยแน่นอนครับ เร่งทำเร่งสร้างยิ้มแย้มแจ่มใส entertain ทำไปเลยครับที่บอกเนี่ยจะได้มากมายมหาศาลครับยินดีด้วย ต่อไปครับ ดาวศุกร์สถิตราศีเมษมาตั้งแต่เกิดครับอันนี้ได้ตำแหน่งเป็น ปะเกษตรนาละอุดมเกณฑ์อ่าและที่ขาดไปก็คือปทุมเกณฑ์ครับศุกร์สามนี้จะเจริญยิ่งยศนาแม้เกิดตระกูลต่ำต้อยยกให้เสมอพงพันธุ์ผู้ดีเห็นไหม ก็จะได้ดิบได้ดีเหมือนกันนะแต่ด้วยว่าดาวเป็นปะเนี่ยแปลว่าต้องทำเป็นสองเท่าสามเท่าสี่เท่าทำไปเลยครับแล้วจะได้เงินได้ทองเพิ่มพูนมากขึ้น นะและไปอยู่ในเรือนสหัชชะแปลว่าต้องเดินทางเจรจาสื่อสารพบปะติดต่อด้วยสิ่งที่พูดมาตอนต้นเนี่ยก็จะได้มากนะครับ อ่าแล้วไปอยู่ในบ้านดาวอังคารก็ต้องกล้าแข็งขยันเห็นไหมครับทำไปเลยจะดีจะมีคนมาช่วยด้วยนะเพราะอยู่ในบ้านคู่มิตรนี่นี่ดูแบบละเอียดแบบลึกๆทายอย่างนี้เลยนะครับตรงนี้ ต่อไปครับ ดาวศุกร์สถิตราศีพฤษภมาตั้งแต่เกิดครับ อันนี้ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีเดิมและได้นาละอุดมเกณฑ์ด้วยครับโอ้อันนี้ดีเดี๋ยวเกษตราธิบดีแปลว่ามั่นคงเป็นของตนเป็นของเราแปลว่าช่วงนี้แหละจะได้บ้านได้รถทรัพย์สินเงินทองขายบ้านขายรถอสังหาครอบครัวญาติพี่น้องดูดีมากเจริญรุ่งเรืองกันไปเลยรวยระเบิดระเบ้อเลยครับอุดมเกณฑ์ก็อุดมสมบูรณ์เลยเห็นไหมมีแต่ได้กับได้และได้สองตำแหน่งแปลว่าได้หลายทางได้หลายต่อก็ได้เห็นไหมก็เลยยิ่งเยอะเข้าไปอีกโอ้ยินดีด้วยเลยนะครับ ต่อไปครับ ดาวศุกร์เดิมนะสถิตราศีมิถุนครับอ่าอยู่ในภพพันธุแล้วนะครับอันนี้ก็ไปอยู่ในภพปุตตะครับไม่มีตำแหน่ง แต่ว่าก็จะได้ พอสมควรไม่ได้เยอะมาก อ่าปุตตะก็จะได้จากโปรเจกต์โครงการงานต่างๆนะครับไปทำได้เลยแล้วทำเนี่ยไม่ต้องทำนานครับทำสั้นๆไปคุยกับที่บ้านก็คุยแป๊บๆจบเดี๋ยวรู้ผลเลยคุยนานๆเดี๋ยวไม่ได้ของไม่ได้เงินอ่าทำอย่างนี้เลยนะครับนี่คือทริคเลยแล้วไปอยู่ในบ้านดาวพุธอีกต้องพูดจาเจรจาสื่อสารติดต่อพบปะและดีไม่ดีต้องทำอะไรเบิ้ลๆหน่อยนะเพราะเพราะราศีมิถุนเป็นคนคู่ไงสองไงเพราะนั้นทำอะไรที่มันเป็นสองอย่างสองแบบสองทาง อ่าทำทั้ง A ทำทั้ง B ไปเลยครับช่วงนี้ถึงจะได้เยอะครับอ่าให้รู้อย่างนี้เลยนะหรือไปเกี่ยวข้องติดต่อกับคนอายุน้อยกว่าลูกน้องบริวารพารวยอ้าวได้อีกเห็นไหมครับ ทายอย่างนี้ได้เลยนะทำตามที่บอก เดี๋ยวมีเฮมีรวยได้เงินครับ ต่อไปครับดาวศุกร์สถิตราศีกรกฎมาตั้งแต่เกิดครับ อันนี้ได้ราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์พระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองครับ แต่ไปรออยู่ในเรือนอลีครับ แต่ก็ยังได้ได้โชคนะก็คือต้องดีลกับผู้ชายผู้ชายจะมีส่วนทำให้งานมันสำเร็จได้เงินได้ทองมากขึ้นแต่ก็ไม่ง่ายนะครับต้องแก้ปัญหาซิกแซกพลิกแพลงทำอะไรต้องมีแผนซ้อนแผนได้แต่ได้ไม่เยอะถ้าอยากได้เยอะต้องยอมเหนื่อยกว่านี้ครับทำเป็นสองเท่าสามเท่าครับถึงจะได้ถึงจะดีนะครับอ่านะแล้วไปอยู่ในบ้านดาวจันทร์เนี่ยต้องเน้น service บริการเอาอกเอาใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อบอ้อมอารียิ้มสู้ไม่ทำหน้าบึ้งหน้างอนะครับแล้วจะได้เงินอ่าชัดเจน ต่อไปครับ ดาวศุกร์ครับสถิตราศีสิงห์มาตั้งแต่เกิดครับอันเนี้ยเล็งลัคนาเราเลยนะครับแล้วก็ได้นรอุดมเกณฑ์อ่าแล้วจะมีศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าวันร้อนนิรันดร์เป็นพินทุบาทอ่ะก็แล้วแต่นะครับแต่ด้วยความเป็นอุดมเกณฑ์เนี่ยก็แปลว่าจะได้มากเหมือนกันอ่าไปอยู่ในเรือนปัตตานีก็แปลว่าจะได้จากลูกค้า หุ้นส่วนเพศตรงข้ามอะไรอย่างเงี้ยนะก็ไปทำเยอะๆแปลว่าเราจะต้องไปพบปะผู้คนเจรจาติดต่อแหละอยู่นิ่งๆไม่ได้ตังค์แน่นะครับและดีไม่ดีไปพินทุบาทก็ต้องแก้ปัญหาด้วย กว่าจะได้มาต้องซิกแซกพลิกแพงยอมเหนื่อยหน่อยสิครับ แต่เป็นมหาอุดนี่ก็จะได้เยอะไงครับรู้อย่างนี้แล้วก็ทำตามที่บอกนะครับรับประกันเลยครับ ได้เยอะเป็นกอบเป็นกำแน่นอนหรือแฟนอาจจะมีส่วนช่วยด้วยก็ได้แต่ก็ต้องดูทิศทางลมดูจังหวะดูอารมณ์ด้วยเพราะว่าเป็นพินทุบาทไปด้วยแปลว่าถ้าพูดไม่ถูกจังหวะไม่ถูกหูไม่ถูกเวลาก็อดแต่ถ้าพูดถูกจังหวะเออดูทิศทางลมและอารมณ์ดีไปพูดไปขอไปคุยเลยครับได้เยอะแยะมากมายมหาอุดใหญ่โตเลยครับ ต่อไปครับดาวศุกร์สถิตราศีกันย์ตั้งแต่เกิดครับอันนี้แหละครับได้ตำแหน่งเป็นนิจและไปลอยอยู่ในเรือนมรณะอีกครับเพราะฉะนั้นก็แปลว่า ได้น้อยครับ นิดๆหน่อยๆครับต้องเข้าใจเพราะพื้นดวงเราทำมาน้อยเนาะแต่ก็ยังได้ไงแต่ถ้าถามว่าถ้าอยากได้เยอะๆล่ะอ้าวก็ต้องทำเป็นสามเท่าสี่เท่าห้าเท่าต้องทำเยอะหน่อยนะครับสองอยู่ในเรือนมรณะต้องไปพลิกแพลงแก้ปัญหาไปทำเกี่ยวกับของมือสองของต่างประเทศไปทำทางด้านออนไลน์เยอะๆโพสต์เยอะๆลงเยอะๆไลฟ์สดเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วจะดีแล้วจะได้ครับหรือเอางานของคนอื่นมาเป็นงานของเราอ่าอย่างนี้ก็ได้อีกหรือ เขาเรียก เรียนอีกอย่างไปทำอีกอย่างไปทำอะไรมันไม่เหมือนชาวบ้านหน่อยสิอันนี้ก็จะยิ่งดีนะครับ ต่อไปครับ ดาวศุกร์สถิตราศีตุลมาตั้งแต่เกิดครับอันนี้ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีด้วยอยู่ในภพสุภะด้วยโอ้โหอันนี้แหละสำเร็จเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้เลยไปทำบุญเยอะๆผู้หลักผู้ใหญ่จะเมตตาอุปถัมภ์ผู้หลักผู้ใหญ่ที่หน้าตาดีด้วยผู้หลักผู้ใหญ่ที่อารมณ์ศิลปิน entertain ชอบกินชอบเที่ยวแสดงว่าถ้าพาลูกค้าหรือพาผู้หลักผู้ใหญ่ ไปกินไปเที่ยวไป entertain หน่อยนะรับประกันเลยครับ เงินทองเข้ารัวๆยอดขายปังปุริเย่ครับทำแบบนี้ก็ได้นะแต่ก็แปลว่าจะได้เยอะอยู่แล้วนะเพราะพื้นดวงเดิมดี อืม ต่อไปครับ ดาวศุกร์นะครับสถิตราศีพิจิกมาตั้งแต่เกิดครับ ได้ตำแหน่งเป็นประเกษตรอ่าแต่ไปลอยอยู่ในเรือนการงานเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย ที่เราจะได้เงินเยอะๆในช่วงเวลานี้ถึงที่ยี่สิบห้าเนี่ยก็ต้องได้มาจากการทำงานเป็นหลัก ฝ่าฟันทรหด อดทนแก้ปัญหาอาจจะได้งานของคนอื่นน่ะต้องขยันไงเช่น เขาไม่ได้ให้เราทำนะแต่เราอาสาเข้าไปทำเนี่ยพอทำเสร็จมันเป็นผลงานเป็นเครดิตได้เงินได้ทองอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะนั้นก็ต้องทำแบบนี้ครับแล้วจะรวยแล้วจะได้เงินในช่วงเวลานี้มากๆเลยนะครับอ่า หรือทำงานเกี่ยวกับพวกเสื้อผ้าความงามโพสต์บ่อยๆทำเป็นสองเท่าสามเท่าได้เหมือนกันครับ ต่อไปครับดาวศุกร์สถิตราศีธนูมาตั้งแต่เกิดครับ อันนี้ได้ตำแหน่งมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันฉงเฉงเห็นไหมต้องฟันต้องลากเลือดต้องยอมเหนื่อยนะ แต่ความเป็นอุดมเกณฑ์และไปลอยอยู่ในภพลาภะเนี่ยก็แปลว่ามีโชคมีลาภไงก็แสดงว่าอาจจะเสี่ยงโชคแล้วถูกเลขบ้านเลขรถออกอ่าหรือเล่นเลขอะไรไม่รู้ดวงนี้ดวงขึ้นแล้วได้ได้ตังค์แล้วได้ไหมได้เยอะได้มาก แต่ถามว่า เหนื่อยไหมก็ต้องเหนื่อยนะครับโอ้โหมหาจักรต้องฝ่าฟันนะ ชีวิตต้องต่อสู้อ่าหรือไปซื้อกับคนที่แบบ พิการขาด้วนหรือคนที่มีดูแล้วชีวิตเขาดูหนักๆเหนื่อยๆหน่อยอ่ะไปซื้อกับเขาเนี่ยจะดีครับจะถูก รางวัลได้เหมือนกันนะครับนะอันนี้ให้รู้ไว้นะแต่ก็ดูแล้วเนี่ยพื้นดวงเดิมดีจรมาดีเนี่ยดวงอย่างเงี้ยจะได้เงินเยอะแยะมากมายครับ ต่อไปครับดาวศุกร์สถิตราศีมังกรมาตั้งแต่เกิดครับ อันนี้เป็น เทวีโชคนะครับได้ดีเพราะผู้หญิงละกันเพราะฉะนั้นดิวเจรจาติดต่อพบปะผู้หญิงเช่นคุยกับแม่คุยกับแฟนเป็นผู้หญิงคุยกับผู้ชายที่ใจเป็นผู้หญิง อ่าตุ๊ดอะไรแบบเนี้ยได้หมดเลยนะครับทอมก็ได้อยู่แล้วกระเทยเลดี้บอยอะไรเงี้ยอ่ามีเรื่องต้องไปเจรจาไปคุยเลยจะนำพาซึ่งเม็ดเงินเม็ดเม็ดเงินเม็ดทองมานะครับแล้วไปลอยอยู่ในเรือนวินาศเนี่ยก็แสดงต้องได้แบบออนไลน์ นี่เป็นเน้นออนไลน์เยอะๆได้เลยนะครับหรือ ต้องอึดถึกทนครับเพราะไปอยู่ในบ้านดาวเสาร์มันไม่ได้มาง่ายๆแต่มาแล้วมาเยอะครับ อ่าเห็นไหม และที่สำคัญทำเกี่ยวกับต่างประเทศทำกับมือสองเน้นแก้ปัญหาตกแต่งต่อเติมรีโนเวทไปทำให้เขาดีขึ้นไปทำให้เขาสวยขึ้นหล่อขึ้นไปทำให้บ้านเขาดูแข็งแรงขึ้นไปซ่อมไปฟื้นฟูบำบัดเนี่ยไปทำเลยครับแล้วจะดี นะแล้วจะรวยครับ ต่อไปครับดาวศุกร์สถิตราศีกุมมาตั้งแต่เกิดครับ เนี่ยเห็นไหมอันนี้ได้ณละอุดมเกณฑ์องค์เกณฑ์ด้วย อ่าเพราะฉะนั้นก็แปลว่าได้มาจากตัวเรานะพักน้ำแรงความรู้สติปัญญาความสามารถทุกสิ่งทุกอย่างบ้านรถที่ดินจะได้ก็ด้วย ของเราเองเพราะฉะนั้นทำได้เลยนะครับก็จะได้เยอะในระดับหนึ่ง นะครับยินดีด้วยเลยนะอันนี้ทำไปเลยครับองค์เกณฑ์แปลว่าได้อย่างแน่นอนนะครับตรงนี้แต่ต้องอาจจะติด entertain เยอะหน่อยหรือไปทำภาคกลางคืนเพราะว่าอะไรอยู่ในบ้านราหูราหูเด่นภาคกลางคืนเด่นภาคไอทีเทคโนโลยีใช้สื่อโซเชียลมากๆก็จะช่วยได้นะครับตรงนี้เห็นไหมอันนี้คือทายแบบพื้นดวงเลยนะทุกคนจะได้รู้นะครับแต่ก็อย่างที่บอกแหละถ้าจะเอาแม่นๆเนี่ยก็ต้องดูด้วยว่าพื้นดวงเดิมเราเนี่ยอยู่ตรงไหนและไปสัมพันธ์กับดาวอะไรอีกหรือเปล่านะครับถึงจะบอกได้ว่าทักษะเป็นอะไรเป็นเดชเป็นสีเป็นกาลีอะไรอย่างนี้อีกนะเพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้แบบลึกๆเนื้อเนื้อเน้นๆแม่นๆเนี่ยแอดไลน์มาเลยนะครับเดี๋ยวจะบอกขั้นตอนวิธีการให้นะหรือฟังไปถึงท้ายคลิปเนี่ยก็จะมีบอกอีกนะครับแต่ก็ขอทุกท่านโชคดีสำเร็จร่ำรวยจากดาวศุกร์เป็นมหาอุดนะครับ แล้วท่านใดที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนแล้วครับจึงเป็นช่องมหาชนนะครับที่ผู้คนให้การยอมรับแม่นยำและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แบบนี้ทั้งหมดอีกครั้งด้วยนะครับเพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ แล้วใครที่กดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปทันทีนะครับอาจารย์เกตก็ขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาครับอวยพรให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมากๆมีโชคลาภสมหวังตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวยจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับสี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับบูชาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับอาจารย์เกรทเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับเพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณสิบดวงครับบวกดาวจรอีกสิบดวงครับจะบอกได้หมดทุกอย่างครับจะมีคำตอบครับช่วงเวลาไหนจะดีจะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้างนี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไรเก็บแบบไหนดีปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดีงานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่าช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากันเนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหนและมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดีมีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงจะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหนจะไปต่อหรือพอแค่นี้และเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับสุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับครอบครัว บ้านรถเดินทางเพื่อนฝูงต่างๆดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับแล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับถ้าสนใจก็นี่เลยครับสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับค่าครูเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับประสบการณ์เรียกว่าเกือบสิบปีนะครับเพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับมั่นใจได้เลยนะครับสนใจก็แอดไลน์นี่ครับ at sign เกรทเทวาหกห้าที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับเราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับทายกันแบบเนื้อเนื้อเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวงแอดไลน์ at sign เกรทเทวาหกห้านะครับแล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับเมื่อเข้าใจแล้วนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับแล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับว่าสะดวกช่วงไหนถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับแล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและ สั่นกระดิ่งนะครับเพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับและพบกันครับอาจารย์เกรทเทวา